ขอกล่าวคำว่าสวัสดี และสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวญ้อ Channel นะครับ มื้อนี้บ่าวญ้อก็บ่มีหยังนะก็คือเก่านะเนาะยันจักพี่น้องสิเบื่อหรือบ่เบื่อล่ะบ่าวญ้อก็ บ่ได้ไปไสเนาะก็อยากเฮ็ดคลิปลงช่องแน่นะก็ บ่าวญ้อก็มีแต่เฮ็ด เฮ็ดคลิปกินข้าวนะ กินข้าวก่อนเฮ็ดงานนะอันนี้ก็บ่าวญ้อมาฮอดหม้องเฮ็ดงานหม้องนั่งกินข้าวที่ว่า ใน สถานที่ทำงานแล้วเนาะแต่ว่าเข้างานก็เข้างานแปดโมงพุ่นน่ะเนาะถูกเข้างานแปดโมงทุก คุมื้อครับ มื้อนี้ก็บ่าวญ้อก็มี เมนูที่มานำเสนอในการกินข้าวเช้านะก็มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกับ กินข้าวเช้ากับบ่าวญ้อเนาะ มื้อนี้ก็มี ซุปหน่อไม้ครับ ซุปหน่อไม้ หน่อไม้นี่เอามาจากสปป.ลาวนะครับหน่อไม้มาจากสปป.ลาวหน่อไม้บงนะ จากสปป.ลาว จากบ่าวน้อยดอนข่านะครับบ่าวน้อยดอนข่าเป็นคน ส่งมาให้ นะ ส่งมาให้ บ่าวญ้อ กินเพิ่นเผานะเพิ่นไปหามาแล้วเพิ่นก็เผาเผาเพิ่นก็ เขาเอิ้นหยังก็ เคี่ยนเอานะ เคี่ยนเอาเป็นเส้นบ่าวญ้อก็เลยเอามาซุปเพิ่นส่งมาให้บ่าวญ้อนะห้าถุงนะ ห้าถุงมีเป็นนอ สี่ถุง มีเป็นอัดเส้นแบบนี้เป็นเส้นมาแบบนี้นะ หนึ่งถุงนะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ บ่าวน้อยดอนข่าแล้วก็ ภรรยาเพิ่นแล้วก็ลูกเพิ่นนะ น้องพรศักดิ์นะ ที่ ได้หาหน่อไม้ เพียรพยายามสิส่งมาให้นะส่งลำบากนะพี่น้องนะ เพื่อที่ส่งมาฮ้อนเนี่ยโอ้ย แต่ก็ส่งเร็วนะแต่ว่ามันกะหา หาทางส่งยากนะครับมันต่างประเทศเนาะกะถือว่ามันกะแค่ข้ามแม่น้ำโขงนั่นแหละครับแต่ว่า มันกะอยากส่งยากหน่อยนึงเพราะว่ามันทางพุ่น มันมีขนส่งน้อยแล้วก็ ทางพี่น้องทางสปป.ลาวกะ บ่ฮู้จักขนส่งนะถ้าผู้ใดอยู่ทางสปป.ลาวนะครับถ้าผู้ใดฮู้จักกับขนส่งก็บอกบ่าวญ้อมาก็ได้หรือว่าบอก เข้าไปคอมเมนต์ในช่องของบ่าวน้อยดอนข่านะครับ ขอฝากพี่น้องเข้าติดตามบ่าวน้อยดอนข่าพร้อมแล้วก็ฝากติดตามช่องบ่าวญ้อ Channel นำนะ ทั้งสองช่องนี้ก็ยังเป็นช่องน้อยๆน้อยกว่าหมู่น้องล่าหมู่ก็เป็นได้นะ กับมื้อนี้บ่าวญ้อก็บ่มีหยังหลายก็สิมาชวนพี่น้องกินข้าวนะบ่าวญ้อก็สิแกะเลยอันนี้บ่าวญ้อเฮ็ดเมื่อคืนเนาะ แล้วก็บ่าวญ้อกินบ่หมดนะบ่าวญ้อก็เลยเอา มาอุ่นเอามื้อเช้าเนาะครับ อยู่ห้องก็เหลืออยู่ที่ต้มไว้กะมื้อแลงก็สิซื้อกระดูกหมูไปใส่อีกนะครับตัวนั้น ซื้อกระดูกหมูแล้วก็สิเอากะทิจักกล่องนึงเนาะเฮ็ดสูตร เฮ็ดสูตรคุณแม่นะ ซุปหน่อไม้ใส่กะทิแล้วก็มื้อแลงนี่สิคั่วงาใส่น้ำนะคั่วงาดำไอ้งาดำแล้วก็ตำใส่น้ำนะครับมันสิหอมนะอยู่ห้องมีผักแพรวมีหอมบัวแล้วมี ผักอ่าซีหอมบัวแล้วแล้วก็ มีผักแพรวมี เครื่องหอมนั่นแหละแต่ว่าขาดงาคั่วเนาะบ่าวญ้อบ่ได้คั่วเมื่อคืนนี่ฟ้าวอยากกินข้าวนะครับก็เลย เอาแค่ ข้าวคั่วหัวหอมแค่นั้นก็พอนะครับ ผักกับบ่อยากให้พี่น้องเบิ่งปานใดเนาะมันเหี่ยวนะ เมื่อคืนมันก็ยังสดอยู่ดอกอันนี้บ่าวญ้อใส่นี่มามาเลยหรือว่าอันนี้คือผัก ผักนอกหรือว่าภาษาไทยเพิ่นเรียกว่าใบบัวบกนะพี่น้อง นี่คือหน้าตาของซุปหน่อไม้นะ นี่คือหน้าตาของซุปหน่อไม้ของบ่าวญ้อนะ มันกะผักมันก็อยากดำเนี่ยนะเพราะว่าบ่าวญ้ออุ่นเอาเนาะ เสียดายของอะนะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะมื้อนี้กับบ่าวญ้อซื้อมาสามห่อคือเก่านะ สามห่อแต่เพิ่นแถมให้ห่อนึงเป็นสี่ห่อมื้อนี้ กินให้อืดตายโลดมื้อนี้ มานะพี่น้องกินข้าวนำบ่าวญ้อเด้อ มือล้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็อยากเหี่ยวนะพี่น้อง ก็โอเคนะพี่น้องก็แซ่บนะ รสชาติของหน่อไม้ตอนที่ว่า ยังบ่ได้ใส่น้ำใบยะนางยังบ่ได้ปรุงเครื่อง มันก็ จืดมาในระดับหนึ่งเนาะกะ อยากมีรสชาติขมเนี่ยกะพอดีกินครับเอามาซุปแล้วกะพอดีครับ หน่อไม้เผา มันสิหอมนะครับหอมควันไฟนะ แห้งเผาด้วย เตาฟืนหรือว่าเตาถ่านนะ มันสิหอมครับ เมื่อเผาด้วยเตาแก๊ส ในสมัยใหม่นะ มันสิบ่แซ่บครับ มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันหักบ่หอม มันบ่หอมเสร็จเอ่อบ่หอมควันไฟนะ อันนี้คือรส <coughs> เอ่อรสชาติดีนะครับหน่อไม้รสชาติดีหลายนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณบ่าวบ่าวน้อยดอนข่าแล้วก็ นางเอกเพิ่นแล้วก็ หลานพรศักดิ์น้อยนะ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ คิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง เงินทองไหลมาเทมาเด้อบ่าวน้อยดอนข่าแล้วก็ครอบครัว โอเคเลยพี่น้อง แซ่บอร่อย มามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อซุปหน่อไม้นะหน่อไม้มาถักมาจากทางไกลนะ ที่จริงบ่าวญ้อกิน กินอาหารน่ะ บ่เกินสามคาบอะของ มันก็ถือบ่กินอีกเด้อแต่ว่าอันนี้ก็คือ ที่ ประดิษฐ์ประดอยใหม่มื้อแลงก็คือหนึ่งซื้อหมู แล้วก็กะทิ แล้วก็สิซื้อเอ่อสิคั่ว งา สิคั่วงาแล้วก็ตำใส่นะให้มันหอมอีกตัวนึง ในกรุงเทพมันขาดอยู่อย่างเดียวครับเครื่องเนี่ย ขาดใบขิงนะ ขิงกับแพงนะพี่น้อง เพิ่นว่าเท่าไหร่สามก๊กเก้าบาทบอกเพิ่นนะ ขิงอ่ะ เนาะ เพิ่นก็เลยบอกเอามาเมื่อวานนี้บ่าวญ้อก็ถามอยู่ ว่ามีใบขิงบ่เพิ่นว่าขิงแพงเพิ่นว่า สามก๊กสามต้นเก้าบาทเพิ่นว่า ก็เลยบ่มีนะ สิใส่ก็ใส่มันก็บ่แม่นแนวเนาะ ก็เลยมื้อแลงก็เลยว่าสิซื้อกระดูกหมู แล้วก็ซื้อกะทินะเฮ็ดสูตรคุณแม่นะ ซุปหน่อไม้ใส่กะทินะ สูตรเด็กน้อยกินได้อีแม่ว่าเนาะ มากินน้ำบ่าวญ้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม อร่อยครับ ครับพี่น้องบ่เห็นคักเนาะ หน้าตาของซุปหน่อไม้นะนี่นะ นี่คือหน้าตาของซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ อร่อยครับรสชาติดีนะ ดีบ่ดีก็ว่าดีแล้วเนาะเจ้าของเฮ็ด แต่ว่าหน่อไม้ก็แซ่บครับกินแต่ว่าหน่อไม้ก็แซ่บนะครับ ก็ขอขอบคุณบ่าวน้อยดอนไข่เพิ่นนึงเนาะกับครอบครัวเพิ่นนะ แต่มื้อนี้บ่าวญ้อก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เก็บบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ ขอให้พี่น้อง กินข้าวแซ่บเฮ็ดงานบ่เมื่อยเฮ็ดงานตลอดปลอดภัย ราบรื่นในการทำงานราบรื่นในการเดินทาง มื้อนี้บ่าวญ้อก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีและสบายดีครับบ๊ายบายครับ